นะฮะที่ ประมูลมานะฮะสั่งมาฮะ ลองเช็คดู ว่ามันหน้าตาเป็นยังไง มาแล้วครับตัวแรกนะฮะตัวแรกเป็น ตัวนี้ครับ ACDC ครับ เป็น ACDC Liquid Blue นะฮะ Liquid Blue นะฮะ ตัวนี้งานเก่านะเป็นป้าย เดี๋ยวขอเช็คตำหนิหน่อยนะฮะตำหนิ ไม่มีรูเลยนะฮะ โอเคเลยฮะ ถือว่า detail ตรงนะฮะลายหน้าหลังครับ สวยจัดครับตัวนี้ อีกตัวหนึ่ง ACDC เหมือนกันครับ ตัวนี้ผมเคยมีที่เป็นงานใหม่นะที่แบบ เป็นปั๊มคอนะแต่ตัวนี้เป็นป้ายห้อยนะครับป้ายเก่านะครับ เช่นเดียวกันไซส์เดียวกันนะใส่เองนะครับ สภาพสีไม่ drop เลยนะฮะ ใหม่จริง นะฮะใหม่จริงครับสองตัวนี้เดี๋ยวเช็คตำหนิก่อนนะครับ จักแร้ ปลอดภัย ไม่มีรูเลยครับ เนี่ยครับก็ถือว่าเป็นการสั่งออนไลน์ที่ต่างประเทศครั้งแรกของผมนะฮะที่แบบ ไปประมูลเอาอะแล้วก็ไปบิดแข่งมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าเราไม่ประมูลอะเราก็สามารถซื้อ ด้วยราคาเต็มที่เขาตั้งไว้เลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่นี่นะฮะรอของนานพอสมควรนะเพราะว่า วันหยุดเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยเขาไม่ส่งเลยฮะ เขาก็ส่งวันธรรมดาเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครมีโอกาสนะมีโอกาสก็ลองเล่นดูครับ แต่ว่าอย่าให้ส่งวันเสาร์อาทิตย์ก็แล้วกันรอนานมากครับครับผมเป็นไงกันบ้างครับได้ดูการสั่งของออนไลน์ที่ประเทศสวีเดนนะฮะก็ถ้าชอบใจก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งกดให้หมดทุกอย่างเลยนะฮะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆของเราครับและรายการเสื้อพาไปของเรานะฮะก็จะพาคุณไปเห็นไปรู้ในสิ่งต่างๆอีกมากมายแม้กระทั่งตัวเราเองเนี่ยก็ยังไม่รู้นะฮะก็ไปดูไปพร้อมกัน และรายการเสื้อพาไปของเรานะครับก็จะพาคุณไปเห็นไปรู้ไปดูอะไรอีกหลายๆอย่างแน่นอนนะครับกดติดตามไว้ทุกช่องทางเลยนะครับอย่าลืมนะครับวันนี้ผมต้องไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ